มารับแม่เฒ่ากลับบ้าน ตั้งแต่พี่น้องครับตั้งแต่เปลี่ยนรูปแบบการแถลงข่าว จากนั่งเป็นแผง มายืน ทีนี้หลายคนเนี่ยก็มาครบ ก็ไม่ได้ออกหน้าออกตา ที่จริงก็มากันครบในห้องประชุมของนปชเนี่ยครบครัน ผมเองก็ต้องมาเสนอหน้าวันละ2 นาที3 นาทีปิดท้าย ก่อนเข้าสู่รายการถลกหนังเทือก จนเวลานี้ไม่มีหนังให้ถลกแล้ว ตลอกปอกเปิดจนไม่มีชิ้นดีแล้ว วันๆก็ทำหน้าที่เห่าเห่าเห่าอยู่ที่สวนลุม เห่าไม่เห่าเปล่าก็บางทีก็สั่งให้สมุนแอบมา ยิงบ้านคนโน้นยิงบ้านคนนี้และออกมาปฏิเสธนี่เพิ่งจับป๊อปคอร์นได้แล้วมันจะปฏิเสธได้ยังไงไอ้เมือก ผมมานัดหมายพี่น้องนิดเดียวพรุ่งนี้ โทษครับวันเสาร์นี้อยากจะเชิญชวนพี่น้องไปที่พัทยาเขาตะโลกันให้เยอะๆทั่วประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรุงเทพปริมณฑล สมุทรปราการนนทบุรีปทุมธานีและจังหวัดอื่นๆ ก็ได้นัดหมายกันเดินทางไปพัทยา คราวนี้เป็นการเคลื่อนพลครั้งยิ่งใหญ่อีกรอบหนึ่ง เพราะฉะนั้นผมอยากจะเชิญชวนพี่น้องทั้งหลาย ให้เดินทางไปพร้อมกันที่เขาตะโล3 โมง 4 โมงน่าจะถึง สำหรับใครจะไปก่อนได้เพราะมีพัทยามีทะเลทีนี้ใครที่ไม่มีรถมีลา ให้ไปเจอกับพวกผมที่นนทบุรี ที่หน้า สถานีไทยคม บางคนไม่มีรถไม่มีลาก็ผมมีรถอยู่ที่นั่นเยอะก็จะขออนุญาตนัดหมาย พี่น้องกันเสียเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวัดนนทบุรีที่ผมมีหน้าที่ดูแลอยู่ ก็ขอให้ไปพร้อมกันเวลา 11 นาฬิกาทั้งรถบัสรถเบนซ์รถเข็นรถไถจักรยานมอเตอร์ไซค์อีซูซุคอนเนอร์เลเตอร์ลิตัน อีซูซุรถกระบะ สองแถวใหญ่ไปให้หมดไปรวมกันที่นั่นกินข้าวกินปลาเสร็จก็ขึ้นทางด่วนหมด งามวงวานไปลงมอเตอร์เวย์แล้วไปจุดรวมพลกันที่ด่านพานทองเลยออกไปสัก 3-4 กิโลก็มีการรวมพลกันที่นั่นเพื่อเคลื่อนขบวนใหญ่เข้าสู่พัทยา ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องนนทบุรีทุกอำเภอ ทุกเขต และก็ หรือกรุงเทพถ้า สะดวกมาที่นนทบุรีตรงที่แคลายหน้าสถานีไทยคมก็อยากจะเชิญชวนไปที่นั่นผมมีอาหารการทานดูแลพี่น้องอย่างดีนะครับเพื่อให้พี่น้องได้ทานเพื่อรองท้องจะได้ไม่หิวก็เดินทางกันเลยนะครับผมก็จะทำหน้าที่ดูแลพี่น้องนนทบุรีของผมอย่างเรียบร้อยก็อยากจะขอเชิญชวนพี่น้องทุกท่าน ที่มีรถมีราก็ไปรวมพลกันที่นั่นก่อนแล้วค่อยขึ้นเคลื่อนขบวนขึ้นทางด่วนแล้วก็ไปรวมพลกันอีกครั้งหนึ่งตรงเลยด่านพานทองนะครับ ก็ขอเชิญชวนพี่น้องเพียงเท่านี้ ไปไหมครับป้าไปไหม ถ้าไม่มีรถก็เชิญที่นนทบุรีนะฮะหน้าแคลายนั่งรถเมล์ไปหน่อยหนึ่งแล้วก็ไป ขึ้นรถกับพวกผมที่นั่น นะฮะไปไม่ถูกก็ตั้งเข็มทิศเอาตั้งเข็มทิศเอานะฮะ เอาละครับผมก็มีหน้าที่มายิ้มทักทายพี่น้องเพียงเท่านี้ ความยุติธรรมไม่มีความอัปรีจะเกิดขึ้นในประเทศไทยนี้ขอบคุณครับพี่น้องครับ